อันนี้รถตู้ศิลปินโตเกียวมิวสิก
ใช่
จะแต่งใหม่แบบนี้เลยใช่ไหม
ศิลปินเราทั้งค่ายต้องนั่งแบบนี้
โอ้โหครับ
แต่ VIP เกินไปไหมสบายเกินไปไหมอ่ะ ตอนรถทัวร์สี่ศิลปินโตเกียวมิวสิกเราอ่ะ
รถทัวร์ป่ะครับนครชัยแอร์ โอ้ ในห้างผู้จัดการศิลปิน ครับ
นี่ก็สีต้น อุ้ยแต่ว่าเซตนี้ปังมากเลยนะ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมพานายห้างโตเกียวมิวสิกมาดูรถตู้
ชอบมาก
โอ้ยรถตู้เรามีแล้วมาดูเบาะ
รถตู้เรามีแล้วก็รุ่นนี้แหละแต่ว่าเรา หาชุดแต่งอยู่
ครับรถตู้เรารุ่นนี้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่มี
อันนี้มันจออะไรนี่
ชุดแต่ง
เป็นจอ Android เลยค่ะ
เราก็เลยมาดูเบาะ
ใช่เขา
แล้วมัน
VIP นะครับ
จะมีรีโมทให้แล้วก็เล่น
เพราะว่าตอนนี้เรา
แล้วกด
ซื้อรถ มินิบัสนะครับให้นักร้องแล้วก็แดนเซอร์ชุดใหม่แล้วนะครับแล้วก็เราจะเอารถตู้นักร้องนะครับ มาเปลี่ยนเบาะมาแต่ง VIP นะครับแล้วก็ใช้งานในส่วนของโตเกียวมิวสิกนะครับ
ไม่อยากทุกอย่าง ก็คือ 179,000ก็คือ
น่าถูกจัง
9ที่นั่งเป็นไฟฟ้าเราจัด
ทำไมมันเดินเยอะจัง ถูกกับพวกอะไรในลีกเนี่ย
โอเคไหมครับนายห้าง
โอเคอยู่นะ
เขาไม่มีนวดไงคะพวกนี้เขาจะไม่มีนวดไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาหมอหาต้นเอา <laughs> หาหมอเอา
เป็นไฟฟ้าทุกตัว
มันเป๊ะอยู่นะ อันนี้
อันนี้อยู่ประมาณแล้วแต่มันมีแบบที่มันไม่มีจอก็มีแต่ถ้าเป็นเซ็ตนี้อยู่เกือบ300,000แต่มันก็คือเป็นเนี่ยยาวข้างหน้าไฟข้างหน้ายาวแล้วก็
แล้วแต่ มันอย่างนี้เนาะ ถ้านอนเป็นว่าแบบ
ด้านข้าง
70,000 แสนหนึ่งก็แล้วแต่งบใช่ไหม
ใช่
ก็แบบเขาว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะบางจอไม่ได้ใช้หรอก
ค่ะ
ประหยัด ชอบอ่ะ อ๋ออันนี้มันรวมอะไรได้เหรอ
มีตู้เย็นด้วยนะคะ
พูดถึงเมื่อกี้มันเรา
ไม่ได้รวมค่ะตัวนี้จะเป็นที่วางผักรองเท้าเราซื้อยกไปใส่ได้เลยคุ้มค่ะ ตัวนี้ได้แอบ ได้
อันนี้เราซื้อต่างหาก
ซื้อต่างหากยกไปใส่ได้เลยค่ะ9,900
บังคับชื่อนี้เรื่องออกแบบชื่อได้ไหม
นะ
ต้องบังคับชื่อนี้
เพราะของเรามันเป็นนำเข้ามาทุกตัวเราไม่ได้มีอะไรที่ทำในไทย
เซตนี้เท่าไหร่นะครับพี่
นึกว่าเขียนตามชื่อ
เฉพาะ3แถวหลัง 179,000
179,000 สามแถวหลัง
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอนเบาะเดิมไปเถอะ
เฮ้ย
เท่าไหร่นะ
179,000คือ 11 9ที่นั่งนะคะ
แต่มันได้หมดนี้เลยนะ
เก้าที่นั่งไงก็เบาะหลังเก้าที่นั่งเอาไฟฟ้าหมดเลย
เป็นไฟฟ้าหมดเลย ใช่เป็นไฟฟ้าทุกตัว
ใช่มันปรับให้หมดเลย
ที
ดีแล้วคุณนอน่
ชาร์จโทรศัพท์พี่ให้ทุกเบาะเลย
ก็
ยกเว้นแถวหลัง
แล้วแต่ในห้างครับผมแล้วแต่ในห้างจะอนุมัติครับ
ลองนอนดูก่อน
อันนี้อะไรมีอะไรให้หนูติดตามได้บ้างแบบเผื่อเข้าไปติดตามเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้
มีเยอะเลย
เยอะเลยครับผม
มีเยอะเลยติดตามน่าจะออกไม่ได้นะ
โอเคนะครับ
อ่ะถ้า